สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง pang TV Channel กันอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแป้งเนี่ยจะมาสอนทำทรงผมเจ้าหญิงแบบใหม่ในเกมซากุระนะคะ อาจจะไม่ใช่ทรงผมเจ้าหญิงอย่างเดียวนะคะ ทุกคนเราอาจจะทำเป็นแบบทรงผมเจ้าสาว เพื่อนเจ้าสาวทำทรงเจ้าหญิงก็ได้นะคะ หรือแบบเออแบบพวกออกงานแบบงานราตรีงานหรูๆนะคะ ทุกคนในคลิปนี้แป้งก็จะแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงนะคะ เพื่อที่จะให้เข้ากับทรงผมที่จะทำนะคะ ทุกคน ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราทำทรงผมทรงนี้นะคะ ก็คือทรงปล่อยตรง ลองทรงอื่นแล้วก็คือไม่ได้นะคะ กดมาที่เมนู กดมาที่ prop ย้ำนะคะ ต้องเป็นทรงผมนี้เท่านั้นนะ กดมาที่เฟอร์นิเจอร์ และกดมาที่ซาบูตอน ให้เรากดนั่งพรมเลยนะคะ เดี๋ยวนะผมอันนี้เบี้ยวเกิน อ่ะ แล้วเราก็นั่งที่พรมเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแป้งจะขยายให้นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นชัดๆนะคะทุกคน กลับมาที่พรมที่เรานั่งอยู่นะคะ เลื่อนลงมา ให้เราเนี่ยกดมาตรง Color ทู นะคะ Color สอง กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ ผมมันก็จะเด้งและมัดเป็นอย่างนี้เนาะ เออ เห็นไหมทุกคน พอมันได้แบบนี้มันอาจจะแปลกๆหน่อย เดี๋ยวเราก็จะหามงกุฎหากิฟมาติดนะคะ เลื่อนขึ้นมา กด Head มันจะมีมงกุฎให้เราเลือกสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นมงกุฎรูปแมว ส่วนแบบที่สองเนี่ยจะเป็นมงกุฎรูปหัวใจนะ อันนี้หนึ่งจะเป็นรูปแมว สองจะเป็นรูปหัวใจ ส่วนตัวแป้งชอบหัวใจแป้งก็จะเลือกอันที่สองนะคะ ใครเป็นทาสแมวรักแมวก็เลือกอันที่หนึ่งก็ได้นะคะทุกคน แล้วเราก็กด Y บวกนะคะ ของด้านบนให้มันกลับด้านมาหาเราแบบนี้ แล้วเราก็ปรับตำแหน่งนะคะทุกคน ว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนให้พอดี แล้วเราก็สามารถปรับให้มันเล็กให้มันใหญ่ให้มันกว้างตามใจชอบของทุกๆคนได้เลยนะคะ แล้วเราก็ปรับสีได้เลย แป้งแนะนำว่าเออให้มันเนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่าผมเรานะคะ นิดนึงนะคะทุกคน ถ้าใหญ่กว่าผมก็คือตลกเลยนะ มันจะแปลกๆ แต่ถ้าเท่าผมก็จะสวยนะคะ แต่ว่าถ้าเล็กกว่าผมเนี่ยให้มันดูแบบเป็นกิฟมงกุฎเนี่ยก็คือจะน่ารักมากๆ ทรงผมก็จะแบบดูหรูขึ้นนะคะ แบบเหมือนแบบทรงเพื่อนเจ้าสาว ทรงเจ้าสาว ทรงเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย พวกแบบออกงานหรูๆ งานราตรีอย่างเงี้ย ก็ทรงผมแบบนี้ก็คือสวยมากๆเลยนะคะทุกคน เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ใครที่สามารถทำได้สวยกว่านี้หรือว่ามีไอเดียดีๆกว่านี้เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ให้แป้งได้เลยนะคะทุกคน ในคลิปหน้าอยากจะให้แป้งสอนทุกคนทำอะไรอีก หรือทำทรงผมอะไรอีกเนี่ย ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาขอได้เลยนะคะทุกคน คลิปนี้แป้งขอคนละหนึ่งไลค์และกดติดตามให้แป้งด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย